สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในแฟนนรกจาก Twin Monkey นะครับ ตอนนี้ตัวเกม Elpis Battle ที่ผมกำลังรอเล่นอยู่เนี่ยนะครับ เขากำลังจะทำการขาย NFT นะครับ ตัว Genesis NFT Hero ในวันที่ 12 พฤศจิกายนตอนประมาณ 3 ทุ่มของประเทศไทยนี้นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อ NFT ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาลง whitelist กันได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยผมให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียน whitelist แล้วนะครับ เราจะมีโอกาสในการซื้อรอบนี้ครับ มันจะมีขายในวันนั้นนะครับ ทั้งหมด 16,000 ตัวครับ จะแบ่งเป็นรอบ whitelist Public sale ครับ ก็คือรอบที่คนที่ลงทะเบียน whitelist เนี่ยนะครับ ก็ต้องมาแย่งกันซื้อนะครับ จะมีจำนวนทั้งหมด 12,000 ตัว แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งคือรอบ Public sale คือรอบต่อมาครับ อีก 4,000 ตัว รอบ 4,000 ตัวเนี่ยคือใครซื้อก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน whitelist แต่ผมก็ถ้าเกิดใครจะซื้อก็แนะนำว่าลงไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปรอแย่งรอบหลัง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ เพราะว่า ในกลุ่มหลักนะครับ กลุ่ม Elpis Battle เขาเพิ่งบอกครับว่า มีคนลงทะเบียนไปแล้วกว่า 20,000 ID ครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะต้องแย่งกันพอสมควรนะครับ 1 address กระเป๋าเนี่ยมันสามารถซื้อได้มากสุด 10 ตัวต่อ 1 กระเป๋านะครับ 1 ตัวก็ราคา 100 ดอลลาร์ครับ โดยใช้ BNB ซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าก็ลองศึกษาแล้วก็หาข้อมูลก่อนนะครับ อาจจะลองเข้ามาดูในไอ้กลุ่มนี้ก็ได้ครับ Elpis Battle Thailand พูดคุยหลักเนี่ยครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ผมไม่ได้มาชวนลงทุนนะครับ รบกวนเพื่อนๆ หาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็เล่นของผมอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นว่าเกมมันหน้าตาประมาณไหนก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับเนี่ยประมาณนี้ครับ เป็น Turn Based เหมือนกันนะ ฟึบฟึบ ฮีโร่เนี่ยเราสามารถไปซื้อหรือว่าเอาฮีโร่ของเราไปขายใน Marketplace ก็ได้ครับ เป็น NFT ครับ แลกเปลี่ยนกันได้ มีระบบคล้ายๆกับการผสมพันธุ์ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะเรียกว่า Recruitment ครับ มี map หลาย map มีระบบ Upgrade System ครับ ก็พัฒนาตัวละครของเราขึ้นไปครับ ก็จะเก่งขึ้น แล้วก็มันจะเหมือนทุกๆเกมครับ ก็คือมีระบบ ranking system แย่งชิงกันเป็นอันดับหนึ่ง Elpis Battle ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็แค่มาแจ้งข่าวเนี่ยแหละครับ เพราะว่าผมเองก็จะเข้าผมกะว่าจะพยายามซื้อให้ได้ 4 ตัวครับ เพราะว่า 4 ตัวมันจะครบ 1 ทีมนะครับ ลองมาดูในเว็บไซต์กันบ้างครับ เนี่ยครับ ตัว Elpis Battle เนี่ยมันจะมีเผ่าอยู่ทั้งหมด 8 เผ่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาประกาศมาแล้วแค่ 7 เผ่าครับ เผ่าที่ 8 เนี่ยยังเป็นความลับอยู่ มีธาตุทั้งหมด 7 ธาตุนะครับ 2 เพศ 9 body part มันจะมี body part อยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือ 3 ส่วนมันจะส่งไม่ส่งผลกับตัว stat ของเราครับ แต่ว่าอีก 6 ส่วนมันจะส่งผลกับ stat ของเราครับ ระดับความแรงก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน body part ที่มันส่งผลต่อ stat ของเรานะครับ ว่ามันมีกี่ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนแต่ชิ้นส่วนมันก็จะ random ประมาณนี้ครับ นี่ผมให้ดูนะ อันนี้ human ก็ random ได้มี2เพศครับ มันจะมีทรงผมมีชุดเกราะอะไรหลากหลายกันครับ ออฟ ออันนี้ไม่เท่เลยว่ะ ดอฟ เอล เยโดตัวนี้ดีกว่าผม อาจจะ เพศหญิง Angel มีผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันครับ ผู้หญิงเท่กว่า นี่อันนี้ผมทั้งตัวนี้ผมเอา ผมต้อง demon ผู้ชายครับ ตีแรงเดียวไม่สนป้องกันยังไง อันนี้เผ่าที่ 8 นะครับ ก็ยังเป็นความลับอยู่ถ้าเกิดว่าใครได้มาคงขายได้ราคาดีอยู่ครับ นี่ตรงนี้ดีกว่าครับ เขาบอกว่าตัว Genesis NFT Hero ที่เขาจะขาย 16,000 ตัวเนี่ยนะครับ ในวันที่ 12 เนี่ย กับฮีโร่ธรรมดาที่เกิดจากการ Recruit ของตัว NFT 2 ตัวเนี่ย มันต่างกันยังไงครับ ก็ตัว Genesis NFT เนี่ยนะครับ ตรงถ้าเกิดเราไปวางใน Marketplace เนี่ยนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ครับว่าเป็นตัว Genesis แสดงให้รู้ว่าแบบตัวนี้มันเป็นฮีโร่จากจุดกำเนิดของ Elpis Battle นะครับ ตัว stat ของตัว Genesis Hero กับตัว ฮีโร่ธรรมดาเนี่ยก็คือไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วมันจะมีส่วนแค่ตรงนี้ครับ ตรง นี้นะครับ ในการต่อสู้มันเป็น turn base ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าฮีโร่2ตัวเนี่ยมีความเร็วเท่ากันฮีโร่ที่มี ID น้อยกว่าเนี่ยก็จะได้โจมตีก่อนก็เหมือนกับ Axie เลยนะครับ มันก็จะทำให้ตัว Genesis NFT เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความเร็วเท่ากับตัวอื่น มันก็มีโอกาสที่จะได้ตีก่อนครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัว Genesis Hero NFT เนี่ยบางตัวเนี่ยนะครับ มันจะมี Mystic Body Part ครับ Mystic Body Part เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือ part ที่เป็น Mystic เนี่ยมันจะส่งผลให้ค่า stat เนี่ยนะครับ มันจะได้มากกว่า Body Part ปกตินะครับ และตัว Mystic Body Part เนี่ยมันมีโอกาสเกิดเฉพาะตัว Genesis Hero นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเอา Genesis Hero 2 ตัวเนี่ยมาเหมือนผสมพันธุ์กันก็คือไอ้ฟังก์ชัน Recruitment เนี่ยนะครับ มันไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกออกมาเป็นฮีโร่ที่มี Mystic Part นะครับ มันมีโอกาสที่จะมี Mystic Part เฉพาะใน Genesis Hero เท่านั้น มันก็น่าจะทำให้ตัว Genesis NFT Hero เนี่ยมีมูลค่าสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมมันใช้เวลาดำเนินการต่อไปครับ ผมก็คิดว่าผมต้องเอาให้ได้อะ4ตัว แต่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมาซื้อตามผม ก็เพื่อนๆลองมาดูในเว็บไว้ได้ครับ รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นกลุ่ม Elpis Battle Thailand ครับ อาจจะมาดูกันได้ก็ มีระบบ Scholarship ด้วยนะครับเกมนี้ นี่ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ได้สูงสุดทั้งหมด 5 skill นะครับ มี 4 skill ที่มันเหมือนเป็น default skill ครับ เป็น skill ที่แบบว่าติดตัว แต่ว่ามันจะมีอีก1 skill นะครับ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้เพิ่มมาจากการที่เราใช้ skill book ครับ มีโหมด PVP Tournament มีระบบให้เช่าฮีโร่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ผมหวังว่าคลิปนี้มันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ตัดสินใจว่าจะเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วก็ซื้อ NFT ได้ในวันที่ 12 นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าผมจะได้หรือเปล่า แต่ผมก็เตรียมเงินไว้แล้ว ผมคิดว่าผมจะต้องซื้อให้ได้ครับ ต้องเป็นหนึ่งในคนที่ได้ Genesis Hero NFT แน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.